แก่งน้ำต้อนแก่งน้ำต้อนอยู่กับเราเช่นเคยคุณชาลี เกือบออกไม่ได้ลื่น โอ้ชาลี แกลืมไปหรือเปล่าว่าเบรกหน้าหัก ฝนตกหนักมาก เออ
แล้วเบรกหน้าก็ไม่มีแก
ไปตรงๆดิ โอ้โหแล้วไปซะไวเลย
อ๋อล็อกไก่
คูณสอง
สูง
ไปคุณชาลีเปียกแล้ววันนี้ ฝนตก เหี้ยไปตรงๆอยู่
ต้องใส่เพลงโตเกียวดริฟต์แล้วจังหวะ
จอด กันหมด เละ
ระวังนะเบรกหน้าไม่มีนะ
อาเตยเข้าซอยนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย เตยเอ้ยเปียกแล้ว
ไปได้ไหม
ใครเราอะลึกเราลื่นนะเตยโอ้โหเบาไอ้หนูเฮ้ยหมาหมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรา เออ
ดูเตยไม่ได้วะ เฮ้ยหมาหมาหมาน้อย
รอดตายไป
เออ รอด เกือบตาย คุณชาลีลากรถซะเบรกหน้าหักไปแล้วสามล้อซิ่ง อืม